สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาระดับชั้นปวช ปีที่ 2 นะคะ คาบนี้ก็จะเป็นวิชาโปรแกรมนำเสนอนะคะวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของหัวข้อนะคะ การถ่ายทอดแนวความคิดสู่ชิ้นงานที่เป็นรูปธรรมนะคะก็จะมีในส่วนของการถ่ายทอดแนวความคิดสู่ชิ้นงานนะคะ หลักการเตรียมตัวนำเสนอนะคะ แล้วก็การนำเสนอข้อมูลนะคะ หลักการเตรียมตัวนำเสนอนะคะ ในกรณีที่เราต้องการนำเสนออย่างกระทันหัน หรือว่าเรามีเวลาเตรียมตัวน้อยนะคะ เราก็สามารถเตรียมตัวด้วยหลักการง่ายๆ ก็คือ 5W1H นะคะ5W มีอะไรบ้างนะคะข้อแรกก็จะเป็นในส่วนของทำไมนะคะ หรือว่า why นะคะ ในส่วนของ why การพูดนำเสนอทุกอย่างย่อมมีจุดหมายนะคะ แล้วก็จุดหมายนี้มักจะเป็นรูปแบบหนึ่งของการเกลี้ยกล่อมนะคะ ผู้นำเสนอจะมีจุดมุ่งหมายที่ต้องการให้คนฟังเนี้ยสั่งสินค้าหรือว่าอนุมัติการวิจัยหรือว่ายอมรับข้อเสนอในเรื่องของงบประมาณพัฒนาคุณภาพสินค้านะคะ หรือว่าการยอมรับการปรับโครงสร้างใหม่ๆนะคะจุดที่สำคัญในการนำเสนอสรุปได้ดังนี้นะคะ1.1 ก็จะเป็นในเรื่องของการกำหนดวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ รวมถึงวัตถุประสงค์สำรองด้วยนะคะ แล้วก็เรียบเรียงเป็นคำพูดจดบันทึกไว้นะคะ1.2 ก็จะย้อนไปดูยังวัตถุประสงค์อยู่เสมอนะคะ เมื่อเราเกิดข้อสงสัยว่าจะเพิ่มอะไรหรือว่าเราจะตัดทอนอะไรนะคะ ในการเสนองานเราจะต้องนึกถึงวัตถุประสงค์นะคะ2ก็จะเป็นในส่วนของอะไรนะคะ หรือว่า what นะคะบันทึกข้อมูลทั้งหมดที่จะเสนอไว้นะคะ แล้วก็เตรียมตัวประกอบ เตรียมภาพประกอบ แล้วก็ข้อโต้แย้งที่เราอาจจะต้องให้ แล้วก็จดเอาไว้นะคะ อย่าเพิ่งกังวลเรื่องลำดับขั้นตอนการนำเสนอในช่วงนี้มากนะคะถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ who หรือว่าใครนะคะ เราจะต้องหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้ที่มาฟังในการเสนองานให้มากที่สุดนะคะ อย่างเช่นว่าเราต้องรู้ว่ามีผู้ฟังกี่คนนะคะ ชื่ออะไรทำงานอะไรนะคะ รวมถึงควรจะรู้ว่าทำไมเขาจึงสนใจนะคะถัดไปข้อ 4 เมื่อไหร่หรือว่า when นะคะการนำเสนอเมื่อไหร่ อย่างเช่นเช้ากลางวันค่ำวันหยุดหรือว่าวันทำงานในระยะเวลาที่นำเสนอมีมากน้อยเพียงใดนะคะ จะเป็นในส่วนของ 2-3 สัปดาห์ หรือว่าในส่วนของกี่ชั่วโมงนะคะข้อ 5 นะคะก็คือที่ไหนหรือว่า where นะคะ เรื่องนี้อาจจะไม่สำคัญเท่าหัวข้ออื่นๆนะคะ แต่เราก็ควรสำรวจไว้บ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้ขจัดในส่วนของสิ่งแวดล้อมในห้องที่จะใช้ในการนำเสนอนะคะอาจจะกลายเป็นอุปสรรคในการนำเสนอก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราต้องตรวจสอบปลั๊กไฟนะคะ ว่าผิดชนิดหรือไม่นะคะ หรือว่าช่วงห่างระหว่างคนฟังกับคนพูดมากเกินไปไหมในส่วนของหน้าต่างเนี้ยปิดแล้วแต่ไม่สนิทหรือว่ามีโต๊ะวางอุปกรณ์หรือมีแสงอะไรไหมนะคะ เราจะต้องตรวจสอบดูด้วยนะคะ ถัดไปในส่วนของข้อ 6 ก็คืออย่างไรนะคะ how นะคะอย่างไร เรารู้ว่าเราจะพูดอะไรจะพูดกับใครที่ไหนแล้วก็ทำไมแล้วนะคะ เราจะต้องมีการวางแผนการพูดอย่างไรได้ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องสมมุติตัวเองเป็นคนฟังนะคะสิ่งที่เราจะเสนอเนี่ยจะช่วยผ่อนคลายความหนักใจให้ผู้ฟังได้บ้างไหมนะคะเราจะช่วยให้เขาสนใจหรือว่าเกิดความคิดสร้างสรรค์อะไรได้บ้างนะคะ ในเรื่องที่เราจะพูดนะคะ ให้เขาคิดตามเราด้วยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการใช้ภาษาในการนำเสนองานนะคะ เวลาใช้ภาษาในการนำเสนองานถ้อยคำภาษานี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งของผู้พูดเลยนะคะ ผู้พูดจะต้องรู้จักพินิจพิเคราะห์แล้วก็ในการเลือกใช้ถ้อยคำให้เหมาะสมกับเรื่องหรือว่ากาลเทศะหรือว่าบุคคลด้วยนะคะ ในส่วนของการพูดก็คือการแสดงความคิดความรู้แล้วก็ความรู้สึกนะคะ อยู่ในหัวใจของผู้พูดออกมานะคะ ให้ผู้อื่นฟังแล้วก็รับเอาไปคิดด้วยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นหัวข้อเทคนิคการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคแรกก็คือในเรื่องของระดับสายตานะคะในเรื่องของระดับสายตา ระดับสายตาเราสายตาจะต้องอยู่ตลอดเวลานะคะ ระดับสายตาเราให้คงที่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ช่วยกระตุ้นให้ผู้ฟัง เสนองานเนี้ย สนใจเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้สามารถควบคุมผู้ฟังได้ดีขึ้นนะคะ ในส่วนของความสำคัญนะคะ เราจะต้องมองทุกคนนะคะ แล้วก็มองทีละคนมองบ่อยๆด้วยนะคะ สบตาผู้ฟังด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เขามีส่วนร่วมที่ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้เสนองานนี้มีความเชื่อมั่นด้วยนะคะ ข้อต่อไปก็จะเป็นในส่วนของน้ำเสียงนะคะ เวลานำเสนองานนะคะ ระดับเสียงจะต้องให้ดูอบอุ่นแล้วก็เป็นมิตรด้วยนะคะ เวลาพูดไม่ควรพูดห้วนหรือว่าไม่พูดก็โชคโฮกฮากนะคะ พูดให้ดังแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะเวลาพูดด้วยความเร็วที่เหมาะสมนะคะ ไม่เร็วหรือว่าช้าเกินไปนะคะในส่วนของความสำคัญก็คือน้ำเสียงที่ไม่เป็นมิตรอาจจะทำลายนะคะ ในส่วนของการนำเสนองานได้นะคะ ถ้าการเสนองานยากที่จะเข้าใจการมีส่วนร่วมแล้วก็ระดับความตั้งใจอาจจะไม่ดีด้วยนะคะ เสียงที่ชัดเจนและหนักแน่นนะคะ จะทำให้ผู้เสนองานนี้มีความเชื่อมั่นดีขึ้นนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการแสดงออกและทำงานนะคะก็คือเราจะต้องทำตัวให้ดูอบอุ่นแล้วก็เป็นมิตรนะคะ ยิ้มให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ อย่าเกร็งนะคะ ใช้กิริยาแล้วก็ท่าทางที่เป็นมิตรด้วยนะคะ ในส่วนของความสำคัญนะคะ เวลาการแสดงออกท่าทีในทางลบเนี่ยแล้วก็ไม่เป็นมิตรเนี่ยจะทำให้บรรยากาศเวลาเสนองานในห้องเนี่ยไม่เอื้ออำนวยต่อการรับรู้ของผู้ฟังนะคะ การออกกิริยาแล้วก็ท่าทางอาจจะทำให้การนำเสนอของผู้ทำการสอนมีชีวิตชีวาแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัดไปก็จะเป็นในส่วนของตำแหน่งแล้วก็การเคลื่อนไหวนะคะเวลาเรานำเสนอเราควรยืนนะคะ อย่านั่งนะคะแล้วก็เคลื่อนไหวไปรอบๆ แต่อย่ามากเกินไปนะคะหันหน้าเข้าหาผู้ฟังเสนองานตลอดเวลานะคะ แม้เวลาเราใช้อุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าโสตทัศนูปกรณ์นะคะ ในส่วนของความสำคัญนะคะ ก็คือถ้าเคลื่อนไหวจะทำให้ได้ใกล้ชิดกับกลุ่มต่างๆ แล้วก็ช่วยกระตุ้นผู้ฟังในการเสนองานด้วยนะคะ การยืนห่างจากคนพูดนะคะ จะทำให้เขาต้องพูดเสียงดัง แล้วก็ไม่สบตานะคะ จะทำให้ระดับความสนใจน้อยลงด้วยนะคะ หัวข้อถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการนำเสนอนะคะ การนำเสนองานที่ดีนะคะ สามารถทำได้โดยการฝึกฝนบ่อยๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะไปเข้ารับหลักสูตร หรือว่าฝึกกันเป็นกลุ่มเพื่อให้เพื่อนวิจารณ์ข้อติชมในทางสร้างสรรค์นะคะ เราสามารถเรียนรู้วิธีการแล้วก็เทคนิคการนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดจากคนอื่น หรือว่าความผิดพลาดจากเรานะคะ แล้วก็ได้คุยกันเพื่อหาวิธีสร้างสรรค์เทคนิคต่างๆ ในแต่ละครั้งนะคะ ในส่วนของข้อควรระวังที่ทำให้การนำเสนอด้อยประสิทธิภาพนะคะ ข้อแรกก็จะเป็นในส่วนของพูดงึมงำนะคะ การพูดดังไปนั้นดีกว่าการพูดเบานะคะ พูดดัง ดีกว่าการพูดเบาเสมอนะคะในส่วนของข้อ 2 ก็คือความลังเลนะคะ ในการหยุดพูดบ่อยๆ หรือใช้คำว่าเอออ้านะคะ ในระหว่างที่เรานึกถึงคำพูดหรือว่าการแสดงออกเนี่ยจะทำให้ผู้พูดขาดการซ้อมหรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ถัดไปก็คือการพูดพล่ามหรือว่าพูดคำซ้ำซากนะคะ พูดคำซ้ำซากบ่อยๆนี้ ติดเป็นนิสัยอย่างเช่นผมคิดว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เราไม่ควรพูดคำเหล่านี้นะคะ อาจจะเกิดก่อความเสียหายอะไร ต่อไปนะคะ หรือว่าถ้าพูดมากไปจะทำให้ผู้ฟังนี้เกิดความรำคาญหรือว่าหงุดหงิดได้นะคะ ถัดไปในส่วนของการวางสายตาไม่เหมาะนะคะ อย่ามองจากพื้นไล่ขึ้นไปเพดานนะคะ ผ่านผนัง ข้างหลังให้มองคนฟังโดยมองดูเหมือนคนคุยกันธรรมดานะคะ แล้วก็ต้องมองผู้ฟังให้ทั่วๆทุกกลุ่มด้วยนะคะ เพื่อให้ผู้ฟังได้ทราบว่าเรากำลังพูดคุยกับเขาอยู่นะคะ ข้อถัดไปก็จะเป็นในส่วนของกิริยาซ้ำซากนะคะ อย่างเช่น บางคนจะชอบทำกิริยาซ้ำซากโดยไม่รู้ตัวเอง เช่นสะบัดผมเคาะโต๊ะหรือว่าเท้าสะเอวหรือว่าขยับแว่นนะคะ กิริยาเหล่านี้ทำบ่อยๆ ตลอดเวลาที่เราพูดเนี่ยจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยรำคาญนะคะ เราไม่ควรทำนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของระดับเสียงนะคะ ข้อเสียที่พบมากที่สุดของนักพูดใหม่ก็คือการลดเสียงนะคะ ตอนท้ายประโยค ฟังแล้วมันน่ารำคาญเหมือนการเสนองานไม่จบนะคะ ไปกับทุกประโยคที่พูดแล้วก็ขึ้นต้นใหม่ทุกครั้ง หรือว่าบางคนชอบขึ้นเสียงสูง หรือพูดดังตอนท้ายนะคะ ทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะคำพูดเราจะต้องระดับน้ำเสียงต้องเสมอกันนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของด้านภาษานะคะ ภาษาในการนำเสนอนะคะ กฎของการพูดภาษาไทยที่สำคัญก็คือนะคะ ให้ใช้คำพูดหรือว่าประโยคสั้นๆนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้รูปประโยคตรงๆนะคะ อย่าคำพูดที่ระบุชัดเจนมากกว่าประโยคยอกย้อนหรือว่าเราพูดลอยๆนะคะการพูดถึงเรื่องทั่วๆไปให้ใช้วิธียกตัวอย่างนะคะ จะได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ศัพท์ทางเทคนิคนะคะ ศัพท์เฉพาะอะไรเงี้ยงดใช้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของภาพประกอบนะคะในส่วนของภาพประกอบแม้จะเป็นงานเสนองานวงเล็กๆนะคะ อย่างน้อยเราก็ควรจะเตรียมกระดาษขาวแผ่นใหญ่หรือว่าปากกานะคะ เส้นโตๆไว้เผื่อจะได้ใช้แสดงภาพหรือว่าคำนวณให้คนฟังดูนะคะ เราควรเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ใช้ในการประกอบในการพูดเพื่อประโยชน์ 3 ข้อนะคะ เพื่อประโยชน์ 3 ข้อก็คือข้อ 1 เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนะคะ แล้วก็ตัวเลขทางสถิติหรือว่ารูปแผนภูมิหรือว่ากราฟนะคะ2ใช้แผนภาพเพื่ออธิบายคำพูดที่ซับซ้อนหรือว่าขยายความนะคะ เพื่อให้เกิดเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะ ข้อ 3 คือในเรื่องของการใช้แผนภาพเพื่อชักจูงใจนะคะ จะทำให้การเสนองานนี้ชวนติดตาม แล้วก็ในการใช้ภาพภาพเดียวนะคะ มีค่ามากกว่าคำพูดนับพันคำเลยนะคะ รายละเอียดในการนำเสนอนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเสมอในการเสนองานก็คือ การตัดสินใจเรื่องราวการเสนอรายละเอียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการเสนองานที่มีกลุ่มผู้ฟังเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ นั่งรวมกันกับผู้ฟังธรรมดานะคะ ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการพูดถึงที่มีข้อมูลรายละเอียดมากเกินไปนะคะ เราควรใช้วิธีเตรียมเป็นเอกสารไว้แจกให้ผู้ฟังภายหลัง โดยเฉพาะผู้พูดนะคะ สามารถพูดในที่ประชุมได้ก่อนว่ามีรายละเอียดในเอกสารที่จะแจกให้เมื่อพูดจบ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมา เป็นผู้บรรยายให้ผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคที่รับฟังเป็นการเสริมภายหลังนะคะ หรือว่าเป็นการพูดเสริมให้เฉพาะกลุ่มนะคะ แล้วก็อาจจะเปิดโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ตอบปัญหาทางด้านเทคนิคเมื่อพูดจบแล้วก็ได้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของความรู้สึกนึกคิดนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักผู้ฟังที่ดีหรือว่าไม่สำคัญนักนะคะอาจจะไม่สำคัญนัก แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เรารู้จักเรื่องนี้ก็สำคัญมากนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราคิดไปนั้นนะเป็นแนวปฏิบัติปัจจุบันหรือว่าเป็นประสบการณ์ในอดีตนะคะ ความต้องการในอนาคตของเขานั้นนะถูกต้องหรือไม่นะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเข้าใจสิ่งที่เราบรรยายดีแล้วนะคะหรือว่าต้องอธิบายเพิ่มเติมขยายบางส่วนออกไป วิธีการก็คือต้องสอบถามความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นของเขานะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนฟังเล็กๆนะคะ ควรถามขณะที่บรรยายตอนต้นๆ อย่างเช่นถามว่าปัจจุบันเขาใช้วิธีการดำเนินงานด้วยระบบใดอยู่นะคะ หรือว่าถามเขาว่าเคยคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร หรือถามเขาว่าเขาคงคิดว่าอะไรสำคัญมากน้อยกว่ากันแค่ไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการยอมรับนะคะ การยอมรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราเสนอจะจริงจังแค่ไหน หรืออาจจะมี ขีดจำกัดหรือข้อเสียนะคะตัวอย่างอย่างเช่น รถยนต์ชั้นยอดของโลกก็จะมีข้อเสียก็คือโรลลอยจะกินน้ำมันมากกว่ารถโคโรล่าหาที่จอดยากด้วยนะคะ ค่าประกันก็แพงกว่านะคะ ยังไม่นับถึงเรื่องราคาที่สูงสุดนะคะข้อจำกัดเหล่านี้ก็จะทำให้คนฟังรู้อยู่แล้ว แต่เราก็ควรพูดถึงเพื่อให้สิ่งที่พูดนั้นน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะเติมเกลือหรือว่าเพิ่มรสชาติให้ผู้ฟังให้ดูจริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็จะเน้นถึงจุดจูงใจสำคัญในตอนท้ายด้วยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของสรุปปิดท้ายแล้วก็คำถามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอนท้ายของการนำเสนอนะคะ จะเป็นช่วงที่สำคัญเหมือนตอนเริ่มต้นนะคะ ไม่ควรพูดแบบเลื่อนลอยนะคะ เราจะต้องมีการปิดฉากการนำเสนองานไว้ให้ดีนะคะ อย่างเช่นการปิดฉากที่ดีไม่จำเป็นต้องยาวหรือว่าซับซ้อนนะคะ เราจะต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้าหรือว่ามีการซักซ้อมเป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนของการเตรียมตัวปิดฉากนั้นอาจจะขอความคิดเห็นนะคะ ในเรื่องของ เพื่อทดสอบหรือว่าข้อสมมุติฐานของเรานะคะ หรือว่าคำถามประเภทขอความเห็นหรือว่าเราอาจจะช่วยลดช่องว่างระหว่างผู้นำเสนอแล้วก็ผู้ฟังนะคะทำให้ผู้ฟังมีส่วนร่วมด้วยนะคะ การสรุปปิดฉากตอนท้ายของการเสนอนะคะ ก็คือเราจะสรุปข้อเท็จจริง หรือว่าข้อโต้แย้งหลักๆนะคะ แล้วก็เสนอข้อแนะนำสิ่งต่างๆที่จะต้องทำนะคะถ้าข้อเสนอได้รับความเห็นชอบให้เสนอขั้นต่อไปว่าจะต้องทำอย่างไรต่อนะคะ แล้วก็อธิบายรายละเอียดของเอกสารประกอบด้วยนะคะ แล้วก็ชวนให้ผู้ฟังเนี่ยซักถามนะคะ ในส่วนของ คำถามนะคะ ก็จะมีในส่วนของอาจจะมี ผู้เสนอควรพิจารณาให้ดีก่อนตอบนะคะอย่างเช่นในส่วนของคำถามก็ข้อ1ก็คือมีข้อโต้แย้งที่ซ่อนอยู่ในคำถามไหมนะคะ อย่างเช่น อาจจะแบบนี้ก็ได้นะคะ แปลว่านักบัญชีแต่ละคนจะต้องทำหน้าที่เพิ่มเติมอย่างมากนะคะ บริษัทจะต้องลงทุนเพิ่มขึ้นไหมนะคะทำไมราคาคงแพงกว่าเก่านะคะ แต่เราก็สามารถจัดการได้โดยดีนะคะกฎของการกำจัดข้อขัดแย้งก็คืออย่าตั้งแง่เข้ารับนะคะ หรือว่าทำให้ข้อโต้แย้งเจาะจงแล้วก็ชัดเจนแล้วก็เสนอสิ่งที่ชดเชยนะคะ 2 เป็นคำถามลองภูมิไหมนะคะ ผู้ถามอาจจะต้องการทดสอบความรู้หรือว่าประสบการณ์ของผู้พูดก็ได้นะคะ 3 เป็นคำถามแสดงภูมินะคะ บ่อยครั้งที่จะมีคนถามนะคะ เจตนาคือจะแสดงภูมิความรู้ของตนให้เพื่อนร่วมงานรู้ว่าเขาเก่งนะคะ ข้อ 4 ก็จะเป็นในส่วนของคำถามท้าทายนะคะ เราอาจจะพูดอะไรที่ลุกล้ำเข้าไปในใจของผู้ฟังคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็มักจะเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะ เราต้องระวังนะคะ 5 ก็จะเป็นคำถามป้องกันตัวนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของปฏิกิริยาต่อคำถามที่ยากลำบากหรือว่าคำถามประเภทกวนเมืองนะคะ วิธีการที่ดีเราจะต้องยับยั้งการตอบคำถามโดยใช้อารมณ์นะคะ เราสามารถหาวิธีตอบคำถามได้หลายวิธีนะคะ ข้อแรกก็คือยอมรับว่าไม่รู้นะคะ หรือว่าสัญญาว่าจะหาคำตอบให้นะคะ 2 อาจจะยับยั้งไว้ก่อน แล้วก็จัดการกับมันเป็นการส่วนตัวนะคะ 3 ก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญตอบนะคะ 4 ก็คือโยนกลับไปยังผู้ที่ถามนะคะ 5 ก็คือโยนกลับไปให้อีกคนหนึ่งในหมู่ผู้ฟังตอบนะคะ ใครคนหนึ่งในนั้นนะคะ 6 ก็จะเป็นในส่วนของให้อภิปรายทั่วไปนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของภายหลังการนำเสนอนะคะ ในส่วนของภายหลังการเสนองานจบแล้วนะคะ ผู้นำเสนอมักจะเกิดความรู้สึกมั่นใจ แล้วก็มีความภูมิใจที่ได้รับคำชมนะคะ แต่ความรู้สึกด้านอารมณ์นี้ก็จะจางหายไปอย่างรวดเร็วภายใน 1 สัปดาห์นะคะ ดังนั้นเราควรจะนำเสนองานขึ้นมาพิจารณาใหม่อย่างเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ ด้วยเหตุนี้จึงควรนำเพื่อนร่วมงานไปด้วยเวลาไปเสนองานนะคะ เพื่อให้ประเมินว่ามีส่วนใดดีไม่ดีอย่างไรนะคะ จะได้เป็นการวิเคราะห์หลังจากการเสนองานไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ อาจจะช่วยให้เราพัฒนาเทคนิคหรือว่าวิธีการนำเสนอไปอย่างก้าวหน้ารวดเร็วได้ด้วยนะคะถ้าจะเปรียบเทียบกับการฝึกพูดจากตำราฝึกพูดเนี้ยซึ่งอาจจะไม่สามารถทำให้เราเป็นนักพูดได้นะคะ แต่ก็สามารถให้เป็นแนวทางในการฝึกได้นะคะ ในส่วนของเนื้อหาวันนี้ในส่วนของบทที่2นะคะ ก็มีเนื้อหาแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ